ร่วมสร้างนักสำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์
พี่น้ำขิงไอเจ็บคอทำไมไม่กินยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะล่ะครับ
แค่ไอเจ็บคอนิดหน่อยเอง เดี๋ยวกินน้ำอุ่นก็หายมั้ง
แต่มันหายช้านะครับ กินยาแก้อักเสบหรือยาปฏิชีวนะจะดีกว่านะครับ
เดี๋ยวนะน้ำขิงไอเจ็บคอเนี่ยเพราะเป็นหวัดไม่ใช่หรอ กินยาปฏิชีวนะอาจจะทำให้ไม่หายเร็วขึ้นหรอกนะ อาจจะดื้อยาด้วยซ้ำ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
นั่นสิคะคุณลุง ยาปฏิชีวนะเนี่ยกินยังไง แล้วกินยังไงไม่ให้ดื้อยาล่ะคะคุณลุง
เวลาคนไม่สบายเรามักจะคิดว่าอักเสบและเราก็เข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะคือยาแก้อักเสบ ซึ่งมันไม่ใช่จริงๆแล้วเวลาที่เรา ติดเชื้อไม่สบายเชื้อเนี่ยมันอาจจะมาจากอะไรก็ได้ อาจจะเป็นแบคทีเรีย อาจจะเป็นไวรัสหรืออาจจะเป็นเชื้อราก็ได้แล้วแต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีหลายสายพันธุ์มากเลยยาปฏิชีวนะเนี่ยมันไม่ได้ยาแก้อักเสบคุมไปหมดแต่มันเป็นยาในการ ช่วยขจัดหรือช่วยรักษาฆ่าเชื้อบางประเภทของแบคทีเรียเท่านั้น เพราะฉะนั้นในแบคทีเรียเองก็มีหลายสายพันธุ์มาก เราไปกินยาผิดเข้าไปมันเชื้อตัวอื่นมันเลยดื้อยาไปเรียบร้อยเลยลุงว่าไปถามเภสัชกรดีไหม
เอาครับ
ก็ถูกส่วนหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยาปฏิชีวนะเราอยากให้เรียกว่ายาฆ่าเชื้อมากกว่ายาแก้อักเสบ แต่ก็ที่เขาเรียกกันว่ายาแก้อักเสบ เพราะว่าการติดเชื้อเนี่ย อาการของการติดเชื้ออย่างหนึ่งก็คือการอักเสบ แต่การอักเสบทุกชนิดอาจจะไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อยกตัวอย่างเช่นไปเล่นออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาแล้วมีการอักเสบของกล้ามเนื้อเนาะเราก็จะมียาที่แก้อักเสบกล้ามเนื้อที่ไม่ใช่ยาปฏิชีวนะ การรับประทานยา เยอะเนี่ยไม่ได้ส่งผลให้เกิดการดื้อยานะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการดื้อยาเกิดจากการที่ เภสัชหรือคุณหมอเนี่ยหรือแพทย์เนี่ยสั่งให้รับประทานยาแล้วเราทานบ้างไม่ทานบ้างทานไม่ครบตามจำนวนที่บอก พอทานไม่ครบเนี่ยเวลาเชื้อโดนโดนยาปฏิชีวนะเข้าไปเนี่ยเชื้อก็จะลดจำนวนลงแต่พอเรากินบ้างไม่กินบ้างหรือว่ากินไม่ครบเนี่ยเชื้อที่มันลดลงเนี่ยมันก็จะเติบโตกลับขึ้นมาทำให้เราเกิดอาการใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งเชื้อพวกเนี้ยแหละมันจะทนต่อยาที่เราเคยใช้แล้วอย่างเงี้ยแหละเขาจะเรียกว่าดื้อยาเพราะฉะนั้นการที่เราทานยาเยอะหรือว่าทานยาครบตามที่คุณหมอหรือเภสัชกรแนะนำเนี่ยก็จะทำให้เป็นการป้องกันเชื้อดื้อยาได้ด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกครั้งเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าเรามีอาการที่เราสงสัยว่าเราจะต้องทานยาปฏิชีวนะหรือเปล่าเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรีบทานในทันทีอาจจะเป็นการไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลที่คลินิกหรือว่ามาหาเภสัชกรที่ร้านยาเพื่อ เพื่อให้ประเมินเบื้องต้นก่อนว่ามีความจำเป็นต้องใช้หรือไม่ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นเราจะได้ไม่ต้องมีการใช้ยาปฏิชีวนะโดยพร่ำเพรื่อหรือว่าโดยเกินจำเป็น